วิวิธียกจิตให้พ้นจากอารมณ์
เปลี่ยน เช่น เอ็งเห็นรูปเนี่ย เอ็งก็มาฟังเสียงซะบ้าง
วิธียกจิตก็คือเปลี่ยนใช่ไหมคะเปลี่ยนอารมณ์
เปลี่ยนอารมณ์ เอ็งจะไปยกยังไง เอ๊ะ จิตหนัก
การยกจิตออกจากอารมณ์ก็คือการเปลี่ยนอารมณ์นะคะไม่ให้หมกมุ่นอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง
ใช่ อ่า พอเรารู้ว่าไอ้นี่มันหนักไปแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนไปฟังเพลงซะบ้างเจ้านง ดมกลิ่นซะบ้าง ชิมรสซะบ้าง รู้สัมผัสซะบ้าง มีต้องเยอะแยะไปวิธีการ
ใช่บางทีเราเสียใจร้องไห้เราก็ฟังเสียงสวดมนต์มั่งฟังเพลงมั่งเราก็จะเหมือนเปลี่ยนบรรยากาศจาก ความเศร้าหมองมาเป็นความรื่นเริง อันนี้คือการยกจิตจากอารมณ์หรือเปลี่ยนอารมณ์นะคะ เพื่อคลายทุกข์